โรงเรียนบ้านกาลูบี รหัสโรงเรียน 1091560013 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 186 คน โรงเรียนตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านควน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล พื้นที่โรงเรียนทั้งหมดจำนวน 3 ไร่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงการหรือกิจกรรมที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เป็นโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ กิจกรรมสนับสนุนอาหารเช้า เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน ข้อมูลครูและบุคลากรในสถานศึกษา มีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 11 คน ลูกจ้างเหมาบริการจำนวน 4 คน รวมทั้งสิ้น 16 คน ข้อมูลเกี่ยวกับภาวะทุพโภชนาการ เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลนักเรียนในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 กับเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ในส่วนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลไม่มีภาวะทุพโภชนาการ ส่วนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 146 คน ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 นักเรียนมีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ หรือผอมจำนวน 19 คน นักเรียนที่มีส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ หรือเตี้ยจำนวน 3 คน นักเรียนที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ และส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ นั่นก็คือผอมและเตี้ยจำนวน 4 คน รวมทั้งหมด 26 คน สำหรับเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 มีนักเรียนจำนวน 16 คน ที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ หรือผอม และนักเรียนจำนวน 2 คน ที่มีส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ หรือเตี้ย และน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ และส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ นั่นก็คือผอมและเตี้ยจำนวน 4 คน รวมเป็นจำนวน 26 คน สภาพการบริหารจัดการและการดำเนินงานของสถานศึกษา โครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณจากโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ กิจกรรมสนับสนุนเพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน อาหารเช้า 15 บาทต่อคนต่อวัน จำนวน 100 วัน งบประมาณที่ได้รับจำนวน 39,000 บาท ดำเนินการจัดอาหารเช้าราคา 36,000 บาท เนื่องจากนักเรียนย้ายสถานศึกษาจำนวน 2 คน วันที่ได้รับงบประมาณ วันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันที่เริ่มดำเนินการ วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วิธีการจัดหาอาหารนักเรียนในโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ โรงเรียนได้ทำการจ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสำเร็จ โรงเรียนมีคณะกรรมการบริหารโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ โดยมีคำสั่งโรงเรียนเลขที่ 31/2567 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โดยมีการประชุมคณะกรรมการจำนวน 2 ครั้งต่อภาคเรียน รายการอาหารนักเรียนในโรงเรียนตามโครงการระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันจันทร์ เมนูไข่กระทะและขนมปังปิ้ง วันอังคาร เมนูเบอร์เกอร์ไก่และเฟรนช์ฟราย วันพุธ เมนูซาโมซ่ากล้วยหอมและช็อกโกแลตบอล วันพฤหัสบดีซาลาเปาไส้ครีมและขนมจีบไก่ และวันศุกร์เป็นเมนูข้าวเหนียวบวกไก่ย่างนมสด โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 และการจัดทำบัญชีรับจ่ายเงินโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ซึ่งเป็นปัจจุบัน ทางโรงเรียนได้มีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องในโรงเรียนได้ทราบทุกสัปดาห์ ทางโรงเรียนได้มีการนิเทศและติดตามผลการดำเนินงานโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ โดยมีผู้บริหารของโรงเรียนเป็นผู้เข้ารับการนิเทศ โรงเรียนได้มีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยมีการแจ้งผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาให้ทราบถึงโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ การดำเนินงานจากกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา
แต่หนูทานอาหารเช้าน้ำหนักขึ้น 5 กิโลเลยค่ะ
สภาพการดำเนินงานตามโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ด้านการบูรณาการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้มีการบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาพละศึกษา และวิชาวิทยาศาสตร์ ปัญหาและอุปสรรค นักเรียนบางคนเลือกรับประทานอาหาร เช่น ไม่กินผัก ไม่กินไข่ ไม่กินซอส เป็นต้น ข้อเสนอแนะ ทางโรงเรียนได้ให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของอาหารเช้า และคุณค่า คุณประโยชน์ของอาหาร 5 หมู่ ผลการดำเนินงานตามโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการของโรงเรียน ทางโรงเรียนได้ทำสำเร็จซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างได้